พายุฤดูร้อน คือ พายุฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นในฤดูร้อน ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม หรือในช่วงก่อนเริ่มต้นฤดูฝน เนื่องจากแกนของโลกเริ่มเอียงเข้าหาดวงอาทิตย์ และแนวตั้งฉากของดวงอาทิตย์จะเคลื่อนมาอยู่ที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร ส่งผลให้อุณหภูมิในภาคต่างๆเริ่มสูงขึ้น ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้จากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ที่พัดเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้อากาศร้อนอบอ้าวและมีความชื้นสูง โดยเฉพาะในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนบนของภาคกลาง เมื่อมีการแผ่ลิ่มของความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ลงมาบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือคราวใด จะทำให้อากาศสองกระแสกระทบกัน ทำให้อากาศมีความแปรปรวน และยกตัวของมวลอากาศขึ้นอย่างรวดเร็วและฉับพลัน เป็นเหตุให้เกิดเมฆคิวมูโลนิมบัส หรือเมฆพายุฝนฟ้าคะนองอย่างแรง มีฟ้าแลบ ฟ้าร้อง และฟ้าผ่ารวมอยู่ด้วย นอกจากนี้มักจะมีลมกระโชกแรง และฝนตกหนักเกิดขึ้น บางครั้งยังมีลูกเห็บตกลงมาด้วย พายุฟ้าคะนองนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาอันสั้น โดยมีน้อยครั้งที่เกิดขึ้นนานกว่า 2 ชั่วโมง
ฟ้าสีทองเมื่อมองสดใส แต่แล้ววันใด มืดมิดไปพลัน เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน พระนองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล พยากรณ์ตรวจอากาศกรมอุตุ เกิดพายุแห่งไหนรีบไขผ่าน ดาวเทียมเครื่องเรดาร์กล้ารายงาน แจ้งข่าวสารเพื่อเราชาวประชา เราทำงานบริการตามหน้าที่ วิทยุทีวีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวร้อนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์ ฟ้าสีทองเมื่อมองสดใส แต่แล้ววันใด มืดมิดไป พลัน คลื่นคลื่นคลื่น ครั้นลองร้องลั่น ฝนตกมาพลันต้องตามฤดูกาล พยากรณ์ตรวจอากาศกรมอุตุ เกิดพายุแห่งไหนรีบไขผ่าน ดาวเทียมเครื่องเรดาร์กล้ารายงาน แจ้งข่าวสารเพื่อเราชาวประชา เราทำงานบริการตามหน้าที่ วิทยุทีวีชี้ไว้ว่า ทั้งหนาวร้อนออกข่าวตรงเวลา อุตุนิยมวิทยาพยากรณ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่รับฟังผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมอุตุนิยมวิทยา กระจายเสียงผ่านระบบ AM 1287 กิโลเฮิรตซ์และทุกท่านที่รับฟังผ่านสถานีวิทยุในระบบ FM ทั้ง 5 แห่งทั่วประเทศค่ะ รวมถึงสวัสดีทุกท่านนะคะ ที่รับชมและรับฟังผ่านทาง Facebook Live ทางเพจกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการอุตุนิยมวิทยารับใช้ประชาชนค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคม 2567 ค่ะ จะเจอกันได้ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 7:30 น.ถึง 8 น.ค่ะ วันนี้ดิฉันอภิสรา ศรีขนุนค่ะ หรือว่าน้องเดียนะคะ จะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ทีมงาน Facebook Live นะคะ คุณน็อตปัทวีทองสุขค่ะ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์ คุณอีสอำนาจจินดาพรหมค่ะ ก็ทุกท่านสามารถโทรมาสอบถามสภาพอากาศได้ที่เบอร์ 023839003 และ 023839004 ค่ะ ก็เรามาติดตามสภาวะอากาศนะคะ กับเวรพยากรณ์อากาศค่ะ คุณโอ๊คธนิกโชคเกื้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องเดียครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็สภาพอากาศก็มีผลกระทบตอนนี้ก็คือประเทศไทยตอนบนได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนแล้วนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ครับก็จริงๆวันนี้ก็ได้รับผล ถ้าดูจากเมื่อวานนะครับถ้าใครติดตามจากทาง ตัวสถานีเองนะครับหรือว่าทางข่าวต่างๆนะครับที่เผยแพร่โดยทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็จะเห็นว่าทางเมื่อวานนี้นะครับผลกระทบก็จะอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับที่มีผลกระทบจากพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับส่วนสำหรับวันนี้นะครับถ้าดูจากแถบสีนะครับ ถ้าใครสังเกตจาก กราฟิกนะครับแผนที่เสี่ยงภัยนะครับก็จะเห็นว่าค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงแผนที่นะครับ ความกดอากาศใกล้ผิวพื้นด้วยนะครับอย่างที่โชว์มานะครับก็จะแสดงเห็นตัว L กับตัว H นะครับตัว L เนี่ยก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับก็คงยังปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนรวมถึงประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทางภาคใต้อยู่นะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็ทำให้มีอากาศร้อนนะครับในตอนช่วงกลางวันนะครับถึงร้อนจัดได้เลยนะครับแล้วก็มีฟ้าหลัวนะครับในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็ ประกอบกับลมนะครับมีลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ลมใต้นี่ก็พัดนำความชื้นนะครับจากทะเลอันดามันแล้วก็ทางอ่าวไทยเข้ามานะครับทำให้ช่วงวันนี้ ในขณะที่เรามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเนี่ยนะครับทำให้มีโอกาสที่มีเกิดฝนฟ้าคะนองที่รุนแรงนะครับรวมถึงลมกระโชกแรงนะครับซึ่งเราเนี่ยก็จะเรียกรวมๆกันว่าพายุฝนฟ้าคะนองนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วในแต่ละภาคล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับแต่ละภาคนะครับ ส่วนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับที่กล่าวมาคือมีภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมครับโดยภาคเหนือเนี่ยวันนี้นะครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 10% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับรวมถึงมีลูกเห็บตกในบางแห่งด้วยนะครับถ้า ใครติดตามเพจกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยได้มีการรายงานนะครับข่าวเกี่ยวกับพายุฝนฟ้าคะนองเลยนะครับไม่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ฝนตกหนักนะครับหลังคาปลิวนะครับหรือว่าจะเป็น เสาไฟฟ้าหล่นทับบ้านนะครับก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับที่มีอิทธิพลนะครับต่อ ประชาชนทั่วไปนะครับแล้วก็บางพื้นที่นะครับก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้นะครับในบางแห่งนะครับในวันนี้นะครับเราพยากรณ์อากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนะครับแล้วก็ทางจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับส่วนอุณหภูมิสูงสุดนะครับวันนี้อยู่ถึง 40-42 องศาเซลเซียสเลยนะครับเรียกได้ว่ามีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป นะครับแล้วก็กลับมาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แนว สอบของฝนนะครับหรือว่าแนวปะทะของฝนเนี่ยก็จะเคลื่อนไปนะครับไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมากขึ้นนะครับโดยวันนี้ก็มีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับกับมีอากาศ ร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ 38-41 องศาเซลเซียสนะครับส่วนการกระจายตัวของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็จะเห็นได้ว่ามากกว่าภาคเหนือนะครับเป็นพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรงและก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่ด้วยนะครับโดยตัวจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า ค่อนข้างเยอะนะครับควบคุมทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับหากใครพิจารณานะครับแผนที่เสี่ยงภัยที่ระบายเป็นแถบสีๆนะครับก็จะเห็นว่า จะแบ่งเป็นแผนที่เสี่ยงภัยสูงนะครับแล้วก็บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางนะครับก็ตามภาพที่เห็นนะครับมีทุกจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเลยนะครับบริเวณที่มีโอกาสที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับลมกระโชกแรงรวมถึงลูกเห็บนะครับที่ว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับก็จะมีจังหวัดหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีสกลนครนครพนมขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญและทางอุบลราชธานีนะครับอย่างที่เห็นนะครับตามภาพกราฟิกข้างต้นเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวเบรกกันสักครู่นะคะเดี๋ยวจะมารับสายจากคุณสายันจากจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอภิสราคุณธนิกและก็ได้ครับ
ค่ะ
ชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แต่คุณหัวก็ชื่อใหม่ครับทางวันนี้ที่อำเภอคลองเขื่อนบ้านผมท้องฟ้าก็ วันนี้รู้สึกมันมัวมัวครับไม่เหมือนเช้าวานเช้าวานผมมองแจ่มใสดีครับแต่วันนี้รู้สึกมันจะร้อนอบอ้าวมากครับเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆลมแรงดีครับแต่ว่าช่วงคืนรู้สึกมันจะร้อนมากลมมันเงียบหยุดเลยครับแล้วเมื่อวานเนี่ยมันรู้สึกว่าร้อนผิดปกติเปล่าๆตอนวันอะไรวันพฤหัสหรือไงเมื่อวานเป็นวันศุกร์นะครับวันร้อนมากวัน
ครับ ครับ
พฤหัสไม่เคยร้อนเท่าไหร่ครับ
ครับ
แล้วว่าพายุที่ว่าจะมาภาคตะวันออกเนี่ยว่าจะมาถึงวันที่อะไรที่6ที่7เนี่ย อันนี้มันจะเป็น
ครับ
รู้สึกมันร้อนมาหลายวันแล้วมันจะมาแล้วจะมีลมแรงที่ออกข่าวทางภาคเหนือเปล่าครับหรือจะไม่เบากว่าครับครับ
ครับคราวนี้นะครับขอแบ่งเป็น2ช่วงนะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับอย่างที่ คุณผู้ฟังพูดมาก็ถูกนะครับวันที่6เนี่ยมันจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับวันนี้และวันพรุ่งนี้วันที่4วันที่5เนี่ยวันที่6เนี่ยจะมีความ รุนแรงกว่านะครับพื้นที่ที่ตกก็จะเยอะกว่านะครับถ้าเทียบโดยเปอร์เซ็นต์พื้นที่นะครับวันนี้มีลักษณะของฝนฟ้าคะนองละ 10% ของพื้นที่เองนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามาวันนี้ภาคตะวันออกยังไม่ใช่พายุฝนฟ้าคะนองนะครับแต่ว่าเป็นฝนฟ้าคะนองทั่วไปแล้วก็มีลมเข้ามาเสริมนะครับส่วนวันที่6เป็นต้นไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้นะครับชัดเจนกว่าวันนี้นะครับฝนก็จะมากกว่าวันนี้แล้วก็อากาศเนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับถ้าดูจากเมื่อวานนะครับผลตรวจจากสถานีเมื่อวานเนี่ยนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่ฉะเชิงเทราอยู่ที่ 40.0 องศาเซลเซียสเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอากาศ
เยอะเลยครับ
ร้อนจัดเลยค่อนข้างที่ร้อนเลยนะครับก็หลังจากวันนี้นะครับวันพรุ่งนี้ก็อุณหภูมิคิดว่าน่าจะทรงๆนะครับแล้วก็วันที่6อุณหภูมิก็จะลดลงนะครับ
ฮัลโหล ครับครับ
ครับ
ค่ะ
ผมที่ดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะคุณออนจากบางปะกงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องทั้งสอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
จ้ะวันนี้ฟ้าหลัวนะคะ
ครับ
ครึ้มครึ้ม เหมือนฝนจะตก แต่ลมนิ่งนะคะ ลมจะไปแรงเอาตอนช่วงค่ำบ่ายค่ำ แต่ว่าพี่ก็คงไม่มีคำถามเพราะว่าคุณพี่สายันได้ถามแล้ว
ครับ
แต่
ค่ะ
อ๋อ
พี่ก็ยังคอยฝนอยู่นะคะน้องธนิต
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอวันที่6ครับวันที่6จะ
จ้ะ น้องพินพินหายไปไหน
วันที่6วันที่ 7 ครับ ครับดิ
ค่ะ
น้องพินพินหายไป สองเสาแล้ว
<laughs>
วันนี้น้องเดียจะมารับหน้าที่แทนค่ะวัน
จ้ะ
ครับ
นี้ฝากด้วยนะคะ
จ้ะ
ครับแต่ว่าน้อง
ค่ะขอบคุณ
จ้ะ
ครับน้องพิพินก็ฟังอยู่ข้างรอบรอบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้ครับก็ให้กำลังใจน้องเดียอยู่ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณออนค่ะ
ครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
ต่อไปคุณ
ครับ
ค่ะ คุณพรชัยจากพระราม 5กรุงเทพค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพลชัย
ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นผู้ดำเนินอันใหม่ผมไม่ค่อยจำชื่อไม่ค่อยได้ขอโทษด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ไม่มีใครจับเลยอาร์มมันครับเนี่ย
ชื่อน้องเดียครับ
ชื่ออะไรวะ
น้องเดียค่ะ
อ๋อฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ ไม่ค่อยคุ้นเสียงเท่าไหร่ก็ขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่จะคุ้นเสียงที่เจเจทินทินนั้นจะมากกว่า โอเคขอสวัสดีที่อำนาจเจนาคมที่รับสายผมไม่สักครู่นี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่ประสานงานเฟซบุ๊กไลฟ์กรุงเทพมหานครเป็นยังไงมันจะมีฝน
ครับกรุงเทพมหานครนะครับในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกับภาคตะวันออกเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะของอากาศร้อนโดยทั่วไปแต่ก็มีฟ้าหลัวช่วงกลางวันนะครับอาจจะเหมือนมีเมฆมากบางช่วงนะครับแต่ว่าฝนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะครับวันนี้อยู่ที่
อะไร ครับ
ร้อยละ10ของพื้นที่เองนะครับแต่ถ้าตกก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามาได้นะครับในช่วงบางเวลาของวันนี้ครับ
ยังไม่ประกาศเป็นฤดูฝนนะ
ยังไม่ประกาศนะครับจากข้อมูลจากทางภูมิอากาศเนี่ยคิดว่านะครับเขาคาดการณ์ว่านะครับน่าจะเข้าฤดูฝนนะครับช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้
ปลายเดือนพฤษภาเนี่ย
นะครับ ใช่
ถ้าว่าน่าจะเป็นวันที่23 24ไหมฮะ
ครับไอ้ส่วนวันที่เนี่ยเดี๋ยวต้องรอใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับถึงจะประกาศเข้าฤดูฝนนะครับเพราะว่าพอดีถ้าเกิดแต่ว่ามันช่วงเวลาใกล้ๆเนี่ยข้อมูลบางตัวนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงได้
อ๋อบางทีมันเปลี่ยน
นะครับใช่ครับ
แต่ว่าผู้เอาว่าวันนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยร้อนร้อนแล้วก็จะหาว่าร้อนครับผม
ครับร้อนเลยครับ
ร้อนร้อนมากๆเอ้ยวันนี้ช่วงเช้านี่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับกรุงเทพวันนี้
<laughs> ร้อนเรื่อยๆเลย ครับ ครับถ้าช่วงเช้านะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 29 องศาเซลเซียสนะครับช่วงเช้านะครับ
ประมาณสัก
ถ้าพยากรณ์อุณหภูมิสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 38 องศาเซลเซียสนะครับ
อ๋อจะไม่ถึง40ครับ
ก็อากาศในครับ
แล้วเวลาน้อยครับบอกขอบคุณมากครับผม
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ คุณเจเจจากสมุทรสาครค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเดียกับคุณธนิตด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เจเจได้คุณแบบ generation ใหม่รุ่นใหม่
<laughs> ครับ
เนี่ยสมุทรสาครวัน จะมีฝนบ้างหรือเปล่าวันนี้นะคะ
ครับสมุทรสาครเนี่ยอาจจะ ถ้าถามว่ามีไหมมันมีประมาณ 10%ของพื้นที่นะครับฝนที่เข้ามาเนี่ยจริงๆเราไม่สามารถระบุแบบตัวเป็นอำเภอเป็นตำบลได้เลยนะครับเราอาจจะต้องติดตามจากตัวเรดาร์อีกทีนะครับส่วนช่วงเวลานะอาจจะประมาณช่วงเย็นๆนะครับช่วงเลิกงานนะครับคาดว่าน่าจะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เริ่มมีเข้ามาได้นะครับส่วนเช้าวันนี้ยังเป็นลักษณะของเมฆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็อาจจะมีฟ้าหลัวนะครับฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวันนะครับส่วนช่วงประมาณช่วงก่อนถึงจะค่ำๆนะครับอุณหภูมิสูงสุดก็จะเป็นลักษณะของอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับอยู่ประมาณ37องศาเซลเซียสครับก็ไม่ได้ถึงร้อน
ค่ะ
อ๋อ
จัดครับ
ครับเนี่ยถือว่า เจเจนี่เป็นครั้งแรกที่ได้
ครับ
ฟังน้องเดียด้วยนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
รุ่นใหม่
คุณเจเจค่ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อที่อากาศรายภาคกันต่อนะคะ
<laughs> อ่าครับผม ครับเมื่อกี้ไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นภาคกลางนะครับภาคกลางสำหรับเมื่อวานนี้ก็จะเห็นว่ามีรายงานเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัด ทางกาญจนบุรีลพบุรีนะครับแล้วก็ทางอุทัยธานีด้วยนะครับโดยภาคกลางนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 38-42 องศาเซลเซียสนะครับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็มีฟ้าหลัวในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ฝนฟ้าคะนองนะครับมีโอกาสน้อยเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับมีโอกาสอยู่ที่ 10% ของพื้นที่เองนะครับแต่สังเกตว่าทุกภาคเนี่ยจะติดเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามาได้ด้วย
ค่ะ
นะครับจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับกาญจนบุรีลพบุรีสระบุรีและก็ทางสุพรรณบุรีครับ ครับส่วนภาคตะวันออกนะครับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปและก็มีฟ้าหลัวช่วงกลางวันเช่นเดียวกันนะครับในบางพื้นที่ก็มีโอกาสที่มีอากาศร้อนจัดได้นะครับฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10% ของพื้นที่นะครับฝนที่ตกอยู่ที่จังหวัดนครนายกฉะเชิงเทราปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดที่ติดชายฝั่งทะเลนั่นเองนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะเบรกกันสักครู่แล้วก็ไปรับสายอีกสายหนึ่งนะคะ คุณธวัชชัยจากฉะเชิงเทราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีวิทยากรทั้งสองท่านครับผม
ครับสวัสดีครับคุณธวัชชัยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับจะอยากจะสอบถามว่า วันที่6เนี่ย มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับฉะเชิงเทราครับ
ครับวันที่6นะครับโอกาสที่เกิดฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ 40% เลยนะครับ 40% ของพื้นที่นะครับ
ฝนที่จะมาช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายครับครับ
ครับน่าจะมาช่วงเย็นช่วงค่ำมากกว่าครับ ครับ
ครับสอบถามแค่นี้นะครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ต่อไปคุณสำอางจากเพชรบุรีค่ะ
สวัสดีครับน้องเดียครับ สวัสดีครับคุณธนิตครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำรางครับ
ครับ อากาศวันนี้ก็ฟ้าหลัวลมนิ่งเรื่องอากาศอบอ้าวครับ วันนี้ฝนมีไหมครับเพชรบุรี
เพชรบุรี ยังวันนี้ยังมีน้อยอยู่ครับคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรนะครับคุณสำอางครับเมื่อวานเป็นไงครับร้อนร้อนมากหรือเปล่าครับ
อะไรอะไรนะครับ
เมื่อวานอุณหภูมิที่อยู่เนี่ยรู้สึกว่าอากาศร้อนหรือเปล่าครับ
อ๋ออ๋อร้อน มันก็ร้อนผมว่าความรู้สึกของผมว่าร้อนเป็นปกติครับ
<laughs> ปกตินะครับถ้าดูอุณหภูมิครับ
แต่ ต้องไปดูที่อุณหภูมินะ
ใช่
ค่ะ
ปกติก็มีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่บ้านเหมือนกันแต่ว่า
อืม
มันเสียไปเลยไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนครับ
ครับ
ก็ วันนี้ไม่มีฝนใช่ไหมครับ
ครับฝนยังน้อยน่าจะไม่มีอะไรครับส่วนใหญ่จะเป็นเมฆมากนะครับส่วนอุณหภูมินะครับคุณสำอางนะครับอุณหภูมิวันนี้คิดว่าคาดการณ์ไว้ที่อยู่ที่35องศาเซลเซียสนะครับใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้เลยนะครับก็มีอากาศร้อนนะครับโดยเป็นปกติครับ
แล้วช่วงเช้านี่ครับ
ครับ ครับช่วงเช้าเนี่ยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 28.7 องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดเพชรบุรี นะครับ
ค่ะ
แล้ว คลื่นลมเป็นอย่างไรบ้างครับคุณธนิต
ครับคลื่นลมนะครับถ้า แถวจังหวัดเพชรบุรีก็คลื่นในช่วงนี้ต่ำกว่า1เมตรอยู่นะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
ครับฝั่งอันดามันนะครับฝน
ครับฝั่งอันดามันนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงเหนือนะครับในวันนี้นะครับความเร็วลมอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1เมตรครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปไปที่อากาศรายภาคกันต่อค่ะ
ครับในอากาศรายภาคนะครับก็จะเหลือวันนี้ก็จะมีเหลือภาคใต้นะครับแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางปริมณฑลนะครับกรุงเทพก็จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวช่วงกลางวันนะครับแล้วก็มีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่นะครับวันนี้เราพยากรณ์กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ที่อุณหภูมิต่ำสุดที่9องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดที่38องศาเซลเซียสวันนี้นะครับโดยฝนเนี่ยมีฝนแค่ เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับหมายถึงว่าการกระจายตัวของฝนที่ 10% ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาคใต้นะครับถ้าดูจากคลื่นทะเลนะครับในช่วงนี้ขอมาที่คลื่นทะเลก่อนนะครับคลื่นเนี่ยก็ต่ำกว่า1เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนตกหรือฝนฟ้าคะนองเนี่ยก็จะมากกว่า1เมตรนะครับภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่นะครับ ก็จะมีจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลาและก็นราธิวาสนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันหรือว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยนะครับมีอากาศร้อนโดยทั่วไปเช่นเดียวกันนะครับมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ก็จะเป็นจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังแล้วก็สตูลนะครับภาคใต้ช่วงนี้ก็มีฝนไม่ได้เยอะมากนะครับ 20-30 ของพื้นที่เท่านั้นเองครับ ครับ
ค่ะก็ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะกับอากาศรายภาคค่ะก็มาสวัสดีทาง Facebook Live นะคะสวัสดีคุณไพศาลค่ะสวัสดีคุณเกรียงไกรนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ด้วยนะคะ
ฮะ
ค่ะคุณสมพิษถามว่าชุมพรฝนจะมาตอนไหนคะ
ครับถ้าชุมพรเนี่ยถ้าฝนเนี่ยจะเริ่มมีมากขึ้นคิดว่าในช่วงวันที่6วันที่7นะครับวันที่6วันที่7เนี่ยการกระจายตัวฝนนะครับรวมถึงพื้นที่ที่จะตกของฝนก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับต้องรอช่วงวันที่6ทีนึงครับ
ค่ะ แล้วโคราชล่ะคะฝนไม่ตกเลยจะมีฝนตกไหมคะ
ครับโคราชในช่วงทุกๆวันนี้นะครับจริงๆมันจะมีอยู่ในบางพื้นที่นะครับถ้าดูจากเรดาร์ตรวจอากาศนะครับก็จะมีอยู่บางพื้นที่ที่จะมีโอกาสที่มีฝนนะครับโดยเฉพาะตัวอำเภอนะครับที่ติดทางเขานะครับอาจจะเป็นทางปากช่องนะครับวังน้ำเขียวนะครับอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่มีฝนตกได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้ารอฝนที่ว่ามีความชัดเจนขึ้นจริงๆนะครับอาจต้องรอช่วงวันที่7นะครับวันที่7วันที่6วันที่7เป็นต้นไปนะครับก็จะมีฝนเพิ่มมานะครับแล้วก็จะมีเรื่องลมกระโชกแรงนะครับเข้ามาได้อีกรอบหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าในช่วงวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยมันก็ยังมีนะครับแต่มันค่อยๆผ่อนเบาลงไปนะครับแล้วก็จะมาใหม่ช่วง6-7ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เมื่อวานก็หลายจังหวัดก็ได้รับผลกระทบนะคะคุณประสบสุขบอกว่าขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหายด้วยนะคะ
อ๋อเหรอครับ ครับ
นครปฐมฝนจะตกไหมคะ
ครับนครปฐมเนี่ยมันค่อนข้างอยู่ห่างนะครับตัวลักษณะของ แผนที่เสี่ยงภัยนะครับที่เราเห็นนะครับวันนี้ก็น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับส่วนใหญ่จะเป็นฟ้าหลัวนะครับในช่วงกลางวันครับ
ค่ะ อุบลราชธานีฝนไม่ตกเลยค่ะ
ครับสำหรับ
จะมา
จังหวัดอุบลนะครับวันนี้จะเห็นว่าถ้าเราเปรียบเทียบพื้นที่เสี่ยงภัยนะจะเห็นว่ามันจะค่อยขยับมาทางด้าน
ค่ะ
ตะวันออกของประเทศไทยนะครับรวมถึงภาคด้านตะวันออกของภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับวันนี้คิดว่าน่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาในวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ กำลังเข้ามาแล้วใช่ไหมคะจันทบุรีฝนจะตกตอนไหนคะ
ครับ ครับจันทบุรีนะครับในช่วงนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะประมาณ ถ้าดูจากการกระจายตัวของฝนนะครับประมาณ 10-20% เท่านั้นเองนะครับฝนยังค่อนข้างน้อยอยู่ในช่วงนี้นะครับแต่อาจจะต้องรอในช่วงวันที่6นะครับวันที่6 จะเริ่มมีฝนเข้ามาได้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คุณเจี๊ยบบอกว่าร้อนมากแม่ค่ะ ส่วนฝนสุพรรณบุรีค่ะจะมาตอนไหนคะ
ครับทางจังหวัดสุพรรณนะครับเนื่องจากในตอนนี้นะครับอย่างที่บอกไปตามข่าวก็จะเป็นลักษณะของลมนะครับที่มีอิทธิพลนะครับเข้ามาทำให้มีฝนเข้ามาส่วนลมเนี่ยมันก็จะเคลื่อนผ่านไปเรื่อยๆนะครับจังหวัดสุพรรณวันนี้นะครับวันนี้วันที่4ใช่ไหมครับน้องเดีย
ค่ะ
ครับวันที่4แล้วก็วันที่5เนี่ยการกระจายตัวของฝนก็ยังน้อยอยู่รวมถึงวันที่6ด้วยนะครับคิดว่าฝนเนี่ยน่าจะ ยังน้อยในช่วงนี้นะครับแล้วก็จะรอในช่วงวันที่7นะครับที่มีฝนเข้ามาได้อีกครับ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แถบอีสานหนองบัวลำพูค่ะฝนเป็นยังไงบ้างคะ
ครับหนองบัวลำพูนะครับเมื่อวานก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหม
ค่ะ
ครับอาจจะมีหลังคาเปิดบ้างวันนี้ก็ยังมี เสี่ยงภัยนะครับให้เฝ้าระวังนะครับในพื้นที่หนองบัวลำพูที่ติดในพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นสีแดงนะครับหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นการพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีความเสี่ยงสูงนะครับวันนี้ก็จะมีติดเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็ลมกระโชกแรงรวมถึงให้ระวังเรื่องของลูกเห็บด้วยนะครับในบางพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเฝ้าระวังกันนะคะก็ กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ค่ะโอกาสฝนจะมาวันไหนคะ
ครับก็วันที่6เช่นเดียวกันครับวันที่6ก็จะเริ่มมีฝนเข้ามาได้มากขึ้นนะครับส่วนวันนี้ยังน้อยอยู่ครับยังไม่มีอะไรครับ
ค่ะ ค่ะก็จะมี2ช่วงนะคะก็คือวันที่3ถึงวันที่ 5ใช่ไหมคะแล้วก็วันที่ 6เป็นต้นไปค่ะ
อ๋อ ใช่ครับถูกต้อง ถูกต้องครับ
ค่ะระนองจะมีฝนบ้างไหมคะ
ครับระนองก็เช่นเดียวกันเลยครับมันจะมาพร้อมๆกันในช่วงวันที่6นะครับ ครับ
อำนาจเจริญยังไม่มีฝนเลยค่ะฝนจะตกประมาณวันไหนคะ
อำนาจเจริญเหรอครับ ก็ต้องรอวันที่ว่าน่าจะเป็นช่วงวันที่7ครับวันที่7น่าจะเริ่มมีฝนเข้ามาครับ
ค่ะแล้ววันนี้กาฬสินธุ์จะมีฝนไหมคะ
วันนี้มีอยู่ครับวันนี้ยังติดเรื่องของ ฝนฟ้าคะนองพายุฝนฟ้าคะนองเลยนะครับแล้วก็เรื่องของลมกระโชกแรงนะครับเข้ามานะครับเรื่องซึ่งก็ ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะครับก็จะมีให้ระวังด้วยนะครับก็ ท่านใดนะครับที่อยู่ในที่โล่งแจ้งก็ระวังเรื่องอาจจะเกิดฟ้าผ่าขึ้นได้นะครับให้ระวังสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ไม่แข็งแรงด้วยนะครับรวมทั้ง ผู้ใดนะครับที่ทางเป็นเกษตรกรนะครับควรเตรียมการป้องกันนะครับแล้วก็ระวังความเสียหายนะครับที่ก่อ
ค่ะ
ต่อผลผลิตทางการเกษตรไปด้วยนะครับ
ค่ะ หลายๆท่านก็บอกว่าวันนี้นะคะฝนจะมารู้สึกมีความหวังเลยค่ะศรีสะเกษจะมีฝนไหมคะ
ครับ ครับศรีสะเกษวันนี้ก็มีโอกาสอยู่ครับมีฝนฟ้าคะนองได้ครับร้อยละ30ของพื้นที่นะครับส่วนตอนนี้อาจจะต้องรอดูฝนนิดนึงนะครับช่วงเช้าช่วงเที่ยงเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่มีอะไรครับ
ค่ะแล้วช่วงเย็นเป็นต้นไปนี้คิดว่าจะ
ครับ ครับก็คิดว่าน่าจะมีฝนเข้ามาได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงด้วยในวันนี้นะครับ
ค่ะ แล้วสุรินทร์ล่ะคะฝนจะมาวันไหนคะ
ครับสุรินทร์นะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสมากนะครับเพราะว่าตัวลักษณะของลมฝ่ายตะวันตกและลมฝ่ายตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยยังคงพัดปกคลุมอยู่นะครับทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับรวมถึงจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะก็หลายๆท่านถามนะคะเรื่องฝนจะตกตอนไหนราชบุรีค่ะ
ครับราชบุรีนะครับเช่นเดียวกับจังหวัด เพชรบุรีนะครับที่คุณผู้ฟังเนี่ยได้โทรเข้ามานะครับฝนก็วันนี้มีร้อยละ
ค่ะ ค่ะ
10% ของพื้นที่เท่านั้นเองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นฟ้าหลัว
ค่ะก็ตกแบบกระจายใช่ไหมคะ
ใช่อาจจะตกแบบ กระจายนะครับแล้วก็พื้นที่ฝนก็ตกเล็กน้อยนะครับฝนที่ตกก็ไม่ได้นานมากนะครับน้ำก็จะน้อยหน่อยนะครับ
ค่ะ ส่วนทางภาคใต้กระบี่ค่ะฝนไม่มา3-4วันแล้วเมื่อไหร่จะมาเพิ่มคะ
ครับคาดว่าน่าจะวันที่6นะครับวันที่6เป็นต้นไปนะครับในช่วงนี้ก็จะเป็นฝนถ้า ดูในพื้นที่ก็จะเป็นว่าฝนแค่การกระจายแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับประมาณ
ค่ะ
20-30 ของพื้นที่ครับ
ก็ต้องรอจนวันที่6ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะระยองค่ะมีฝนไหมคะ
ครับจังหวัดระยองเนี่ยระยองก็อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับในช่วงนี้ก็ยังมีอากาศร้อนนะครับในอากาศร้อนโดยทั่วไปเลยนะครับฝนก็ยังเป็นฝนเข้ามาได้บ้างนะครับในช่วง เย็นๆช่วงบ่ายๆก็มานะครับแต่ฝนที่ตกเนี่ยก็ไม่ได้ตกนานไม่ตกแช่นะครับก็ตก ไม่เกินชั่วโมงก็จะคิดว่าน่าจะหายไปนะครับแต่ก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับแล้วฝนก็จะเริ่มมีมากขึ้นนะครับในวันที่ 6 เป็นต้นไปนะครับก็จะมีโอกาสที่จะมีฝนตกหนักได้ด้วยนะครับในบางพื้นที่ครับ
ค่ะแล้วลักษณะอากาศสำคัญค่ะช่วงนี้ต้องติดตามลักษณะอากาศอะไรบ้างคะ
ครับลักษณะสำคัญนะครับก็ติดตามจากทางประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ได้เลยนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงวันนี้นะครับจนถึงต่อเนื่องเลยนะครับจนถึงวันที่7นะครับโดยเฉพาะภาคคนที่อาศัยอยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับภาคกลางนะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออกนะครับก็จะมีเรื่องของลมกระโชกแรงนะครับความเสียหายนะครับท่านผู้ฟังก็สามารถติดตามได้ทางเพจกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะครับก็จะเห็นได้เลยนะครับอาจจะมีเรื่องของลมกระโชกแรงเข้ามานะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็จะมีเรื่องของลูกเห็บนะครับซึ่งส่งผลอันตรายนะครับต่อทรัพย์สินและก็ต่อชีวิตของนะครับท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะก็ขอให้ประชาชนนะคะติดตามสภาวะอากาศด้วยนะคะทางเพจ Facebook กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็วันนี้ก็ได้ลง ประกาศฉบับที่ 7 ไปแล้วนะคะ ที่ส่งผลกระทบจนถึงวันที่ 7 พฤษภาเลยค่ะ ก็ติดตามกันได้ที่เพจ Facebook กรมอุตุนะคะ ก็วันนี้ค่ะ น้องเดียนะคะ อภิสรา ศรีขนุนค่ะ ทีมงาน Facebook Live คุณน็อต ปัทวีทองสุขค่ะ ควบคุมเสียงรับโทรศัพท์คุณอีสอำนาจจินดาพรหมค่ะ แล้วก็เป็นพยากรณ์คุณน็อตธนิกโชคเกลือค่ะ ก็วันนี้พวกเรา 4 คนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนฝากทุกคนนะคะ ติดตามสภาวะอากาศอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ